สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมามัดรวมกับ 20 ภาพฮาๆที่กรูจะไม่ยอมเห็นคนเดียวแน่นอน 1. ช่วยทำให้ภาพนี้น่าสนใจขึ้นทีค่ะ 2. เจมส์ฉันรักงานคุณ ฉันชอบภาพของฉันตอนที่อยู่ไทย แต่ช่วยลบคนข้างๆ ออกได้ไหม ขอบคุณมากๆ
Wow.
4. เจมส์คุณช่วยทำให้ฉันดูเป็นธรรมชาติกับหมึกยักษ์ได้ไหม 5. เจมส์แฟนของฉันสวมเสื้อตัวนี้ในทุกภาพ คุณช่วยเอาโลโก้ออกได้ไหม 6. เจมส์คุณช่วยเอานิ้วกลางพวกนี้ออกไปได้ไหม 7. เจมส์คุณช่วยลบผมออกจากหน้าคู่หมั้นโดยที่ไม่ทำให้ฉันหัวล้านได้ไหม 8. ไฮเจมส์คุณช่วยตัดต่อเอาแฟนเก่าฉันออกจากภาพได้ไหม 9. เจมส์คุณช่วยลบลายน้ำออกได้ไหม 10. เจมส์มือซ้ายดูแปลกๆ คุณช่วยทำให้กำอะไรสักอย่างได้ไหม 11. เจมส์คุณช่วยทำให้ฉันกับแฟนใกล้กันมากขึ้นได้ไหม 12. ไฮเจมส์คุณช่วยลบท่อนี้จากภาพถ่ายงานแต่งงานของฉันได้ไหม 13. ไฮเจมส์ฉันเป็นแฟนตัวยงงานของคุณนะ สงสัยว่าคุณช่วยเอาแก้วตรงหน้าฉันออกได้ไหม 14. เจมส์คุณช่วยเอาทั้งสองคนนี้มาคู่กันในภาพคืนสู่เหย้าได้ไหม 15. เจมส์เราคือวงฮาร์ดร็อก คุณช่วยทำให้เราดูเฮฟวี่ขึ้น ดูเมทัลขึ้นได้ไหม
Okay.
16. คุณช่วยเอามือตรงหน้าอกฉันออกไปได้ไหม 17 เจมส์ฉันรักภาพนี้ แต่ฉันงี่เง่าเองที่ถือเลขหนึ่งผิดด้าน คุณช่วยแก้ไขให้หน่อยได้ไหม เจมี่ ภาพของคุณมืออาชีพมาก ผมต้องการรู้ว่าคุณจะช่วยใส่พายุฝนข้างหลังเราได้ไหม 19 เจมส์ผมถ่ายภาพนี้แล้วดูดีมาก แต่พอผมใส่เสื้อขาวสว่าง ฟันก็เลยดูเหลือง คุณช่วยแก้มันได้ไหม 20 เจมส์ผมชอบตัวผมในภาพนี้นะ แต่คุณช่วยทำให้เมืองดูชัดขึ้นได้ไหม